แล้วก็ใช้ปืนขู่ให้ถอดเสื้อผ้าออก
อุ๊ย
บังคับให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย แล้วระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์ก็ถ่ายคลิปเอาไว้แบล็กเมลด้วย เด็กเอ็นค่ะมาร้องขอความเป็นธรรมแล้วไปขอความเป็นธรรมจากทางบิ๊กโจ๊กนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกผู้ชายคนหนึ่งติดต่อมาให้ไปรับงานเอ็นแล้วไปเอ็นทีมงานของบิ๊กโจ๊ก
นั่นไง
<laughs> ไปเอ็นทีมงานของบิ๊กโจ๊กและจ่ายค่าตัวไม่ครบค่ะและก็มีการบังคับด้วยบังคับขืนใจแล้วก็ถูกข่มขู่จะเอาชีวิตส่งภาพของบุคคลที่มีเลือดเต็มเลยถูกกรีดหน้าส่งมาให้ทางเด็กเอ็นนะคะบอกว่าอยากจะโดนแบบนี้บ้างใช่ไหมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณออมนามสมมุติอายุ 25 ปีค่ะไปร้องขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เธอเล่านะคะบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเป็นนายหน้าทักไลน์มาบอกว่าต้องการหาเด็กเอ็น3คนให้ไปดูแลทีมงานของบิ๊กโจ๊ก แล้วก็ส่งภาพที่มีลูกค้านั่งร่วมโต๊ะอยู่กับบิ๊กโจ๊กเพื่อยืนยันนะคะว่าจะไปทำงานนี้จริงๆวันนัดก็คือ 28 มีนาคมออมไปพร้อมกับเด็กเอ็นรวมทั้งหมด3คนเนี่ยค่ะมีภาพของบิ๊กโจ๊กนั่งอยู่แล้วก็เดี๋ยวไปเอ็นคนนี้ค่ะ
ดูแลคนเสื้อขาวทีมงานท่านสุรเชษฐ์
ใช่
นี่
ค่ะก็เลยต้องไปร้องบิ๊กโจ๊กนะคะวันงานก็ไปค่ะ 28 มีนาคมไป 3 คนคิดค่าตัวคนละ 3,500 ดูแลคนเสื้อขาวตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 4 สถานที่เป็นห้อง VIP ของโรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ พอเข้าไปในห้องอะค่ะมีคนอยู่ประมาณ 10 คนเป็นผู้ชายทั้งหมดบางคนก็อ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วก็มีผู้ชายที่ชื่อเจตเป็นคนที่ว่าจ้างคนนี้เขาบอกว่าเขาสนิทกับบิ๊กโจ๊ก โดยพอถึงงานเจตควักปืนออกมาวางบนโต๊ะเลยนะคะแล้วยึดโทรศัพท์ของเด็กเอ็นทุกคนพาเด็กขึ้นไปที่ห้องของโรงแรมแล้วก็ใช้ปืนขู่ให้ถอดเสื้อผ้าออก
อุ๊ย
บังคับให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย แล้วระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์ก็ถ่ายคลิปเอาไว้แบล็กเมลด้วยทางออมบอกว่าเด็กบางคนก็ต้องยอมมีอะไรด้วยส่วนออมเองเนี่ยพยายามปฏิเสธนะคะบอกว่าเธอมีประจำเดือนไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ หลังจากนั้นค่ะเจดเองมีการจ้างเด็กเอ็นกลุ่มเดิมให้ไปรับงานที่ต่างจังหวัดครั้งนี้ไปประมาณ 3-4 วันก็เป็นราคาเหมาคิดเหมาวันละ 3,500 ออมและเด็กเอ็นก็ต้องจำใจไปพอจบงานปรากฏว่าเจดจ่ายเงินมาแค่บางส่วนนะคะหลังจากนั้นก็มีการส่งไลน์มาบังคับให้ไปหาแล้วก็ข่มขู่ด้วยมีการส่งภาพชายปริศนาถูกฆ่าในรถมาข่มขู่บอกว่าถ้าไม่ยอมมาหาระวังนะเดี๋ยวคนรอบตัวจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ เป็นภาพแบบนี้ส่งมาข่มขู่
นี่นะดูเอาไว้ถ้ามีครั้งต่อไปคนรอบตัวมึงจะอยู่ในสภาพแบบนี้
จะอยู่ในสภาพแบบนี้ยังมีอีกค่ะยังมีภาพของผู้ชายที่ถูกกรีดหน้าแล้วเลือดอาบที่ใบหน้า
นี่ อ่ะนี่เห็นไหม
ค่ะ
ทางฝั่งนี้เขาเนี่ยเขาบอกไงเรียบร้อยแล้วครับพี่เห็นไหมจะเอายังไงกับมันต่อครับ แค่กรีดหน้านะครับไม่ได้ยิง เอามันไปทิ้งสมุทรปราการ
ส่งไปขู่ผู้เสียหาย
โอ้โห มัน พิมพ์กันอย่างกับเป็นผู้มีทรงอิทธิพลนะเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ผู้เสียหายก็บอกนะคะบอกว่าไม่ต้องมาขู่
เนี่ยนะ นี่เห็นไหมนี่ได้นะแต่เอาหน้าแฟนเราแลกกัน คนของพี่มันชอบกรีดหน้าพอดีจะแลกไหม ได้นะ แล้วไม่ต้องมาเลย ขู่ใช่ไหม นี่
เขาก็จ้างไปหลายวันอย่างเงี้ยค่ะแต่คือวันแรกไปได้เงินแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่จ่ายเงินอีกเลยระหว่างที่อยู่ในงานเนี่ยเขาก็มีบังคับให้เราไปมีอะไรกับเขาด้วยแต่คือเราไม่ยอมแล้วเขาก็ใช้ปืนขู่แล้วก็อ้างว่าคนที่รับงานเงี้ยไม่สามารถทำอะไรได้หรอกเขาอำนาจเยอะบารมีเยอะถ้าจะล้มเขาก็ต้องหาคนที่ใหญ่กว่าบิ๊กโจ๊ก
คนนี้เหรอ อันนี้ผู้ที่ถูกกล่าวหาใช่ไหม เนี่ยนะฮะ สร้อยข้อมือเส้นใหญ่ใหญ่ นี่นะฮะสร้อยทองไง
ค่ะ
น่าจะ10 บาทนะ แล้วเสื้อไอ้กางเกงเห็นไหมเป็นขาดขาดนะ
ค่ะ
แล้วมีรอยเหมือนเป็นฟันๆนะ
อืม